มาแล้วครับหนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่ แสงไฟมาแต่ไกลนะครับ รถล่าช้ามาสี่สิบกว่านะครับ สี่สิบกว่านาทีนะครับ ล่าช้ามาทุกวันนะฮะขบวนนี้ ใครที่รอขึ้นหนึ่งศูนย์เก้าต้องทำใจนิดนึงนะครับ ไม่รู้สาเหตุนะครับว่าทำไมรถล่าช้าทุกวัน จอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดทีหนึ่งที่ บางมูลนาก ตะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม พิษณุโลก พรหมพิราม หนองตม พิชัย ชุมทางบ้านดารา ท่าสัก ตรอน อุตรดิตถ์ ศิลาอาด เด่นชัย บ้านปิ่น แม่เมาะ นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ รถไปถึงตีห้าเกือบทุกวันนะครับ เพราะว่ารถเสียเวลามา รู้นะครับ รู้มันทุกวันเลยขบวนเนี้ยล่าช้าทุกวัน บางวันร้อยกว่านะครับ หนึ่งชั่วโมงอ่ะ เอาดิ มาแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า คนก็ขึ้นเยอะหน่อยนะครับ ในบางวัน จะไปแซงสองหนึ่งหนึ่งที่ตะพานหินนะครับ เอาสองสี่หนึ่งหนึ่งสามนะครับ บหสีน้ำเงินนะครับ
ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่ประสงค์เดินทางชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถไปตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงเพื่อ
ลมเย็นมากนะฮะ ลมเย็นมาก นี่นะครับผู้โดยสาร
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานี
อัลสตอม สี่หนึ่งหนึ่งสาม ทางขบวนนะครับวันนี้ สีสดใสนะครับ นี่นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่
นำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดหาที่นั่งตามแถวที่เจ้าหน้าที่จะไปส่งตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อย การเสด็จรับที่ผู้โดยสาร
รอผู้โดยสารขึ้นนะครับ ใครที่รอหัวจักรอุลตร้าแมน มารอได้เลยนะครับ แต่แนะนำว่าให้รอตอนช่วงประมาณสักสามทุ่มไม่ก็สี่ทุ่มนะครับ ตามสถานีรถไฟใกล้บ้านคุณ
ขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า
ยังไม่หมดนะครับ
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจึงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางมูลนาก สะพานหิน
ขอพูดอีกรอบนะครับ
จังหวัดพิษณุโลก
จอดชุมแสงเสร็จแล้ว ไปจอดอีกทีหนึ่งที่บางมูลนาค ตะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม พิษณุโลก
ขอบคุณผู้โดยสาร
พรหมพิราม
บริการ
หนองตม พิชัย ชุมทางบ้านนารา ท่าสัก ตรอน อุตรดิตถ์ศิลา เด่นชัย บ้านปิ่น แม่เมาะ นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ รถไปถึงตีห้าเกือบทุกวันนะครับ แล้วแต่บางวันนะครับจะไม่เหมือนกัน ตู้นอนสองคันนะครับ เด่นๆเลย มีโอกาสนั่งแน่นอนฮะตู้นอน อยากนั่งเหมือนกัน ชั้นสามนั่งบ่อยสุดนะครับ นั่งบ่อยจริงๆนะฮะชั้นสามสำหรับผม นี่นะครับรถนั่งชั้นสองพัดลม ปิดท้ายในชั้นสามนะครับ วันนี้ตู้ยาวเป็นพิเศษนะครับเสริมมาเสริมมา ไปเจอกันอีกทีหนึ่งขบวนเก้านะครับผม